ธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเรื่องของสินค้าเกษตรส่งออกของไทยเรายังแข็งแกร่งนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรคุณวินิตครับสวัสดีครับ
ครับผมเอ่อครับต้องขออนุญาตสวัสดีครับผู้อำนวยการครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ครับ ครับสถานการณ์สินค้าส่งออกเราเป็นยังไงบ้างครับคุณวินิตเกษตร
โอ้ตอนนี้นะครับผมต้องขออนุญาตเรียนภาพรวมก่อนนะครับในปีหกสี่เนี่ยถือว่าเอ่อเราสามารถส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารนะครับเนี่ยมูลค่าตอนนี้ขึ้นมากถึงประมาณ
เชิญเลยฮะ ครับ
หนึ่งจุดสามเก้า ล้านล้านบาทเลย
อืม
นะครับถือว่าเพิ่มขึ้น เอ่อมากกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีล่วงหน้านะครับเพราะนั้นทำให้เราได้ดุลการค้าเนี่ยก็ได้ดุลการค้าประมาณ
โอ้โห ครับ
แปดจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาทนะครับ
อืม
ก็เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบนะครับ
ฮะ
คือตรงนี้มันก็ถือว่าต้องเท่าที่ทราบกันว่าเราเพิ่งมา speed ในช่วงประมาณแปดเดือนหลังๆเนี่ยนะฮะของปีหกสี่เนี่ยนะครับตรงนี้ก็เห็นว่าเออมันภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็มันเอ่อทั้งผู้ส่งออกทั้ง
ครับ
trader ทั้งผู้ผลิตเองเนี่ยก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ดีขึ้นนะครับก็รับมือกันได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ฮะ
แล้วก็ประกอบกับปีหกสี่เนี่ยพวกปริมาณสินค้าพวกนี้เอ่อปัจจัยที่อำนวยต่อการผลิตพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างดี
ครับ
นะครับปริมาณน้ำเนี่ยดีถ้าเทียบกับปีหกสาม หกสองเพราะฉะนั้นก็สามารถทำให้เรามีของที่จะส่งออกประกอบกับการค้าทุกวันนี้ก็เห็นนะครับว่าทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยดำเนินการทั้งออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยก็มีผล
อืม
ต่อการแสวงหาตลาดส่งออกใหม่ๆได้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ
ฮะ ครับแล้วถ้าแยกเป็นรายตัวล่ะฮะสินค้าเกษตรที่ว่านี้
โอ้ถ้าอย่างนี้ต้องอาจต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับก่อนที่แยกรายตัวมันอาจจะต้องดูตลาดนิดนึง
อ่าดีนะฮะเชิญ
คือจริงๆเอ่อ หลักๆเลยเนี่ยสินค้าเกษตรเราเนี่ยก็พึ่งพิงประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแหละครับเวลาส่งออกเพราะมันเคลื่อนเคลื่อนไหวได้ไม่ไกลถูกไหมฮะเพราะนั้นอาเซียนเก้าเนี่ยถือว่าเป็นตลาดหลักเดิมรองมาก็คือใช่ฮะในตลาด
อ๋อ ครับครับ อาเซียนเก้าเหรอฮะ หมายถึงอาเซียนทั้งเก้าประเทศใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อครับครับครับ
นะครับก็มีอาเซียนเก้าประเทศแล้วก็เอ่อประเทศที่อยู่ในบริเวณรอบๆเรานะครับ
ฮะ
ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดหลักเพราะว่าอย่างอาเซียนเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราส่งออกประมาณ สามจุดศูนย์เจ็ด
อืม
แสนล้านบาท นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็นำเข้ามานำเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่านำเข้าเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม แสนล้านนะครับก็ทรงๆนะครับไม่ได้ถือว่านำเข้า
อืม
มากขึ้นหรือน้อยอย่างไรทีนี้นอกจากอาเซียนเนี่ยตามที่ผมเรียนในเบื้องแรกว่าเอ้ยเรามีการแสวงหาตลาดใหม่ๆจาก เอฟที
ครับ
เอ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่เก้า เก้าประเทศหลายๆกรอบความตกลงนะฮะแต่คู่
ครับ
เอฟ ที เอ เนี่ยมีอยู่เก้าประเทศหลักๆแน่นอนเลยฮะจีนจีนเนี่ยหลังจากมี เอฟ ที เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะการส่งออกเนี่ย
อืม
ปีนี้ปีที่ผ่านมานะครับประมาณ สามจุดเจ็ด แสนล้าน
ครับ
บาทเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าจีนเนี่ย หายใจรดต้นคออาเซียนตลอดเวลา แต่ก่อนอาเซียนเป็นตลาดหลักถูกไหมฮะ จีนเนี่ยไล่มาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยปีหกหนึ่งถ้าผมจำตัวเลขคร่าวๆนะฮะอยู่ประมาณสองแสนล้าน
อืม ครับครับ สองแสนล้านอืม
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามจุดเจ็ด
โอ้โห
นะฮะ เพราะนั้นจะเห็นว่าดีมาของจีนตอนนี้เริ่มเบียดกับอาเซียนก็แซงขึ้นมานิดหน่อย
โอ้
นะครับ เพราะว่าอย่างจีนจะจะเห็นชัดเลยว่าที่เราส่งออกไปเยอะๆใน สามจุดเจ็ด แสนล้านเนี่ย
ครับ
หลักๆคือผลไม้
ผลไม้อืม
ครับแน่นอนฮะไม่พ้นทุเรียน
อ่า
เอ่อลำไยมังคุดทุเรียนเนี่ยเพิ่มเยอะมากนะฮะผลไม้เนี่ยเซซะ
ฮะ
หนึ่งจุดหก แสนล้านบาทเลย
อ่ะโอ้โห
เพิ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในเชิงมูลค่านะครับ
เดี๋ยวนะฮะนี่ผมถามความรู้นิดหนึ่งคุณวินิตเพราะว่าเอ่อทุเรียนเนี่ยเวลาส่งออกไปมันจำเป็นต้องให้มันสุกพอดีถึงจะกินได้เราเรามีเทคนิคหรือว่าวิธีคิดยังไงในการที่จะคำนวณให้มันได้
ครับ คือตรงคือตรงนี้เขาเขาจะเขาเรียกตัดเผื่อนะฮะเวลาทุเรียนที่จะส่งออกเนี่ย
ตัดเผื่อไว้อ๋อ
ความสุกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าฮะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้หรืออะไรกว่านี้มันก็เป็นทุเรียนดิบมันก็จะมีปัญหาทุเรียนอ่อน
ไม่ได้ ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นปัญหาข้างในประเทศด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเราขายเนี่ยเขาขายอยู่สองแบบมีขายเหมาสวนกับจุดรับซื้อ
นั่นสิ อ่าครับ
ถูกไหมฮะ
ถูก
มากๆหลักๆเนี่ยก็คือเหมาสวน
อ่าง่ายกว่า
อันนี้เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งเวลาเหมาสวนนะฮะเอ่อเหมาคนมาตัดเนี่ยอืมเขาก็เหมากว่าทั้งสวนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอตัดเสร็จไป packing house อะไรเนี่ยต้องคัดกันดีๆต้องคัดกันดีๆเพราะว่าเอ่อแน่นอนฮะอย่างชาวสวนเองเนี่ยถามว่าจะตัดทุเรียนเองไหม
อืม เขาก็ต้องรู้นะ
ใช่ ใช่ครับอย่างเอ่อเขาปลูกแต่ว่าไปตัดก็จะมาอีกเจ้าหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเหมาสวนเนี่ยเขาจะมีสัญญาขายล่วงหน้า
เออ ฮะ อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอ่อปักปันกันไว้เลยฮะว่าเอ้ยเราจะตัดสวนนี้อะไรกันเมื่อไหร่ก็เหมือนทำรุ่นนะฮะไกลๆนะครับตรงนี้เป็นความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทุเรียนอ่อนหรือว่าทุเรียนมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยมันจบข่าวเลย
อ่า อ๋อฮะฮะ จบข่าวเลย จบข่าวเลย
เพราะสินค้าเกษตรเนี่ยมันผมไม่อยากให้ดูในเชิงมูลค่าอย่างเดียวจริงๆในตัวคุณภาพมาตรฐานเนี่ย
นั่นน่ะสิ ครับ
เป็นอะไรที่เราต้องรักษา
อืมนี่ผมกำลังกำลังจะต่อยอดอย่างนี้คุณณัฐพรว่าเอ้ยขอโทษคุณวินิตว่าถ้าสมมุติว่าเนื่องจากมันต้องใช้เวลาเป็นตัวกำกับในการเพิ่มคุณภาพให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย
เขาตัดอืมครับ ครับ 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 ครับ
แล้วถ้าเกิดเราส่งเข้าไปยังจีนแสดงว่าเราก็ยังเข้าไปไม่ถึงลึกๆถึงจีนทางตะวันตกทางเหนืออะไรยังไม่ถึงใช่ไหมฮะ
เออจริงๆจีนเนี่ยถ้าไปดูประเทศเขาอะนะฮะแม้ว่าจะกว้างใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีเฉพาะซีกตะวันออกเท่านั้นนะฮะที่มีคนอาศัยอยู่
ฮะ นี่ดิ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นพอซีกตะวันออกปุ๊บมันจะเป็นแนวตั้งแต่เหนือจดใต้ของซีกตะวันออก
อ่าริมทะเลหมดเลย
ถูกครับพอซีกฝั่งตะวันตกเนี่ยมันเป็นโอ้โหสัดส่วนประชากรน
อืม ทะเลทรายแห้งแล้งอื้มใช่
อยมากนะไปทางถูกต้องฮะไปทางหินกรวดหินดินทรายตรงนั้นจะเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นแค่แค่การตลาดในฝั่งที่เป็นเอ่อฝั่งตะวันออกตั้งแต่เหนือจดใต้เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอ่อตลาดหลักอยู่แล้วนะครับ
อ๋อแสดงว่ามันยังมันยังขยายได้อยู่นะ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับใช่ครับคือดูดูจากเอ่อดีมานแต่อย่างไรก็ตามนะฮะดูอย่างที่เราทราบกันนะฮะ
อ่า ครับ
เอ่อพอมันมีความต้องการเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็มีการปลูกทดแทนปลูกเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ไปปลูกในพื้นที่เอ่อ ต่างประเทศของเขาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ของเราเนี่ยก็เพิ่ม
ฮะ เราก็เพิ่มอืม
คือ ทุเรียนเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องก็ก็ต้องดูครับเพราะว่านอกจากตลาดจีนแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีความเสี่ยงก็คือว่าเราพึ่งพาตลาดอยู่ไม่กี่ตลาดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นภายในบริโภคก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ อืม อืม
เพื่อลดความเสี่ยง
อ่าครับ
เพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยโตค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
ขณะเดียวกันตลาดที่รองลงมาที่เป็น partner กับเราใน FTA ก็คือญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยตลาดหลักแต่ไหนแต่ไรละ
ฮะ
ส่งออกประมาณ หนึ่งจุดสี่หก ล้านบาทปีกลายนะฮะ
อืม
ปีกลายที่ส่งออกมากเยอะๆคือยางพาราที่เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์เยอะมากแต่ว่าอาหารปรุงแต่งเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ทรงๆนะครับอยู่ประมาณ
ยางพาราฮะ ครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
เกาหลีนี่ก็เหมือนกันนะฮะเกาหลีเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน เกาหลีอินเกาหลีกับอินเดียเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท
อืม
แต่อินเดียเนี่ย
อินเดียมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ
เออเพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะ เพิ่มขึ้นเยอะถ้าถ้าเทียบกับปีเอ่อกับช่วงก่อนหน้าปีที่แล้ว
ครับ
ปกติเราจะส่งออกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยส่งออกไป สามหมื่นสามพัน นะครับ
โอ้โห
เพราะว่าดูแล้วผมว่าดูแล้วมันเกิดจากไอ้ตัว
เท่าตัว
demand ที่เป็นพวกน้ำมันพืชภายในประเทศเขาเนี่ยเขานำเข้าจากเราประมาณ
อืม
สองหมื่น ล้านบาท
ฮะ
แต่อินอินเดียมันอาจจะเกิดจาก shortage ของเขานะฮะบางที ถ้าไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีสมัยก่อนเนี่ยอินเดียเคยนำเข้าข้าวจากเรามากขึ้น
อ่าตอนนี้ไม่ละ
ช่วงหนึ่ง เอาเขาเอาข้าวไปสต็อกไงฮะ
อ๋อ
เพราะว่าสต็อกเพื่อความมั่นคงอาหารไปห้าปี
ฮะฮะฮะ พลเมืองเขาเยอะนะอย่าลืม
พอถึงเวลาใช่เขาเพราะเขามีพลเมืองเยอะพอถึงเวลาผลผลิตภายในประเทศเยอะปุ๊บเขา
อืม
release ข้าวออกมาสู่ตลาดคราวนี้ยุ่งเลยฮะ
อ่า
ตลาด
กดราคากันโอ
ก็ตกอีก้ มีความแข่งขันกันสูงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสี่ตลาดหลักๆส่วนอีกห้าตลาดที่เหลือออสเตรเลียนิวซีแลนด์ชิลีเปรูฮ่องกงเนี่ย
อืมอืม ครับ
ก็ถือว่ามูลค่าการค้าเนี่ยยังไม่เยอะมากนะครับจะมีออสเตรเลียที่ส่งออกไปประมาณ
ครับ
สองหมื่นแปดพัน แต่นำเข้ามา สามหมื่นสามพัน นะครับขาดดุลอันนี้ขาดดุลมาตั้งแต่ก่อนมี
ขาดดุลอืม
อีที พี เอ แต่ไหนแต่ไรแล้วฮะจะตัวเลขจะอยู่ประมาณเนี่ยฮะแต่ว่าที่น่าจับตาเลยคือไอ้ชิลีกับเปรู
ครับ ชิลี
ตัวเลขส่งออก drop ไปนิดนึงนะฮะตัวเลขมันอยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย ตามลำดับ
ดูโอ้โหเดี๋ยวนะฮะคนละซีกโลกกันเลยนะคุณวินิต
ใช่คือพวกนี้มันเป็นเอ่อทางทางลาตินอเมริกา
ใช่ใช่
เพราะท่านจะเห็นได้เลยนะฮะถ้าไปดูข้อมูลลึกๆเนี่ยที่เราส่งออกเนี่ยเป็นพวกอาหารปรุงแต่งทั้งนั้นแหละฮะ
อ๋อนั่นผมก็สงสัยถ้าเกิดเป็นอาหารเกษตรจริงๆแล้วมันจะไหวเลย
กับข้าว ไม่ไหวอะครับเพราะว่าหนึ่งมันหนึ่งมันมีความเอ่อมันสุกใช่ไหมฮะมันมีข้อจำกัดในการเก็บรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่าการเกษตรเราต้องปรับตัวไปตามตลาด
ใช่ฮะ อ๋อ
ถ้าตลาดไกลๆเนี่ยต้องไปพึ่งพาไอ้พวกเอ่อสินค้าสินค้าแปรรูปสินค้าเอ่อเกษตรอุตสาหกรรม
ฮะฮะ ครับ
นะครับแต่ผมกำลังคิดว่าอย่างชิลีเปรูอย่างปีกลายเนี่ยที่เอ่อค่อนข้างจะตัวเลขส่งออก drop มานิดนึงอาจจะเนื่องจากปัญหาทางตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแล้วมันจะมีไอ้ไอ้ที่เรือคลองสุเอซช่วงหนึ่งสั้นๆใช่ยังยังดีคราวนั้นที่กู้ได้เร็วนะถ้ากู้ได้ช้าสงสัยจะยุ่งเหมือนกัน
อ่าที่ติดอยู่อืม
เพราะตรงนั้นมัน gateway ออกไปทางตลาดทางโน้นนะฮะ
ฮะ
นั่นนะฮะอันนี้มันมันมันก็จะเป็นภาพใหญ่ๆนะครับว่าเออที่เราส่งออกไปยังอาเซียนกับคู่เจรจาเก้าประเทศซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้าสินค้าเกษตรที่สำคัญของเราทั้งสิ้น
ครับ
นะครับแต่ก็มีจีนนะฮะที่น่าจับตาเพราะว่าผมดูตัวเลขแล้วหลังๆแซงฮะ
อืม อืม เออ
เริ่มแซงอาเซียนเก้าประเทศ ก็ดีนะครับก็ดีเพราะว่า
ดีฮะดี
ไม่งั้นมันจะเอ่อพึ่งพาตลาดหนึ่งตลาดใดมากจนเกินไปอันนี้ในเชิงของในเชิงของพื้นที่นะครับ
อืม ครับครับ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ถามในเรื่องของสินค้าเนี่ยจะเห็นว่าในเชิงมูลค่าปีปีกลายเนี่ย
ฮะ
ยางพาราเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านเพิ่มขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าอาจจะพอของปีหกสามเอ่อตัวเลข
อันนี้โควิดด้วยไหมฮะเกี่ยวไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
ครับความต้องการของถุงมือยางของอะไรพวกนี้
ฮะฮะ
ต้องการสูงนะครับ แม้กระทั่งอย่างบางอย่างเนี่ยแต่ว่าอย่างแน่นอนครับเวลาไปตลาด อี ยู ไปอะไรพวกนี้ก็ดีเนี่ยเขาก็จะ require ในเรื่องของตัวเอ่อมาตรฐาน
ครับ
ของเราเนี่ยก็อาจจะมีไม่กี่เจ้าที่จดทะเบียนกับเขาได้แต่ก็ทำเป็น โอ อี เอ็ม ได้
อ๋อ
แต่ โอ อี เอ็ม ก็ต้องรักษามาตรฐานให้ได้เหมือนกันนะฮะ
นั่นดีฮะอืม
อันนี้สำคัญนะครับพวกพวกนี้ใช้เยอะเพราะใช้แล้วต้องทิ้ง
ครับ
ถูกไหมครับเป็นสินค้าหมดเปลืองเอ่อสิ้นเปลือง อีกตัวหนึ่งคือตัวผลไม้สดเนี่ยฮะ
อืม ครับ
เพิ่มขึ้นเยอะนะครับปีปีกลายเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านบาท
อืม
นะครับมันสำปะหลังฮะมันสำปะหลังก็ สี่หมื่น กว่าล้าน
ครับ
เพิ่มขึ้นเกือบเกือบสองเท่าเหมือนกัน
อืม
นะครับเอ่ออีกอันนึงไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า starch starch เนี่ย ห้าหมื่นสอง
ครับ
พันแปดร้อย ล้านบาทตรงนี้น่าน่าคิดนะครับคือ starch เนี่ยมันเกิดจากการเอามันสำปะหลังมาทำเป็นแป้งแล้วก็แปรรูปดัดแปลงให้มันเป็น starch ตัวเนี้ยถ้าเราเราทำภายในประเทศได้เยอะๆเนี่ยมันเกิดมูลค่าเพิ่ม
อ๋อ
เพราะมันขายได้ต่อหน่วยเนี่ยมันขายได้เยอะกว่าแป้งมันธรรมดา
ครับครับ
ขายได้กว่าหัวมันสดอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องที่เป็น supply chain ในการผลิตภายในประเทศนะครับในการเพิ่มเอ่อ
อืม
value added ครับตรงนี้ครับ
อืมครับ
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นเป็นยางพาราแล้วตัวอื่นละ
เออก็จะมียางพารามีผลไม้มีมันสำปะหลังมีสตาร์ชอ๋อมีน้ำมันปาล์มอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
น้ำมันปาล์มก็ส่งออกไปประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะเพิ่มขึ้น
ครับ
หมื่นเจ็ดพันตรงนี้ครับ
อินเดียป่ะครับด้วยเหตุนี้ป่ะฮะ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับเอ่อของอันนี้มันก็จะเป็นตลาดที่มีความ specific ไปนะฮะก็ไปอินเดีย
ครับ
เพราะอินเดียนี่ของทอดเยอะนะฮะน้ำมันปาล์มนี่ใช้ทอดเยอะเลย
โอ้โห
<laughs> ผมไปนี่ทอดทั้งนั้นเลยฮะดูแล้ว
มีแต่น้ำมันพืชอะเอางี้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับเป็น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 ตลาดเฉพาะเลยแหละฮะของ
อืม
ของอินเดียเนี่ยฮะมีทั้งน้ำมันปาล์มทั้งยางทั้งอะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับ
ครับตรงเนี้ยฮะน่าน่าสนใจเวลามองเนี่ยอาจจะต้องมองแต่ละตลาด
อ่าทีนี้พอพอปีนี้เนี่ยปีหกห้าแนวโน้มจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไหมครับคุณวินิตครับ
นะครับ ครับ คือผมดูแล้วถ้าปีหกห้านะฮะ ถ้าดูปัจจัยที่เราชะงักงานไปสักสองปีเนี่ย
กับ
หนึ่งเลยโควิด
โควิดอ่าน่าจะดีขึ้นแล้ว
กับสองตัวปริมาณผลผลิตภายในประเทศ เนื่องจากน้ำมันน้อยใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าครับ
ถ้าดูทิศทางสองเงื่อนไขเนี่ยโควิดเนี่ยจะต้องใช้คำว่าเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ดีกว่านะ
ใช่ใช่
พออยู่กับมันให้ได้อีกหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มคุ้นชินกันมากขึ้นละ
อ่าครับ
แล้วถ้าเกิดเอ่อมันกลับมาเดินทางค้าขายก็ได้ปกติ ก็จะทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีปัญหามากขึ้นนะฮะประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยนอกจากเอาของไปขายเขาแล้วเนี่ยคนเขาเข้ามาเราได้
ครับ อืม
ถูกไหมฮะเวลาคนเขาเข้ามาเราเนี่ยมันก็คือการขายสินค้าอย่างหนึ่งนะ
ใช่ใช่
คือเอาคนมาหาสินค้าฮะไม่ต้องเอาสินค้าไปหาคน
ครับ คือยังไงเขาก็ต้องกินอ่ะต้องกินต้องใช้อ่ะอืม
ใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดมันออกกลับมาเหมือนปีปกติได้เนี่ยผมว่าด้วยสองเงื่อนไขแบบเนี้ย
ครับ
เอ่อมันจะทำให้ไอการค้าหรือถ้าไม่ใช่การค้าก็ดีเนี่ยการมูลค่าการผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แต่อะไรก็ตามเนี่ยบางทีก็ต้องระวังนะครับเอ่อในช่วงเปลี่ยนหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังหลายๆประเทศเนี่ยเขายังตรวจอย่างเข้มงวดนะฮะในเรื่องไอ้พวกปนเปื้อนเชื้อไวรัสโควิดติดกับอาหาร
อ่าใช่ อืม
เห็นไหมฮะจะเจอกันบ่อยๆเลยบอกออกข่าวทางนู้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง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 เป็นความอ่อนไหวของตลาดนำเข้าตรงนี้ต้องต้องต้องพึงระวัง
ครับ
นะครับแต่ผมดูแนวโน้มว่าถ้าปีหกห้าสถานการณ์เป็นแบบนี้นะฮะถ้าสองปัจจัยที่เอ่อที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ยก็ทิศทางก็น่ายังจะไปได้ดีต่อไปนะครับสำหรับการส่งออกสินค้าเกษตรตรงนี้ครับ
เออ ฮะแต่ผมกลัวอย่างนี้คุณนิดเดี๋ยวว่าพอเราคุยกันปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่ะปลูกเพิ่มดีกว่า
เวฟหก <laughs>
แล้วมันห้ามไม่ได้ไง
เออใช่ ถูกฮะ ตรงเนี้ยฮะเออมันมันมันเป็นอะไรที่อืมอันนี้ผมก็
พูดยากเหมือนกันนะ
พูดยากนะพูดยากนะโดยโดยเพราะไอ้ปัจจัย ไอ้โรคก็คือแต่ดูทิศทางนะฮะตามกระทรวงสาธารณสุขว่าเขาบอก
ครับ
ดูแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีเวฟอะไรแต่ว่าความรุนแรงอะไรมันน่าจะลดน้อยถอยลงใช่ไหมฮะ
ไม่เท่าไหร่แล้วอืม
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมฮะเห็นเขารอประกาศอยู่อาจจะเหมือน
ฮะใช่ใช่ใช่ เห็นเขาออกประกาศกติกามาแล้วว่าถ้าเข้าเอ่อตัวชี้วัดอย่างนี้เมื่อไหร่หนึ่งสองสามปุ๊บก็จะถือเป็นโรคประจำถิ่นไป
ใช่แต่ผมเห็นดูทางยุโรปนี่ติดกันเพียบเลยนะฮะตัวเลขเนี่ยก็ยัง
ฮะ
ยังสงสัยอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องไปดูอัตราการเจ็บหนักอัตราการตาย
ครับ อ่าอันนี้น่าสนใจเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่มนุษย์ยังต้องกินต้องใช้สินค้าเกษตรก็ยังจำเป็นอยู่ถูกไหมฮะ
อะไรแบบนี้ ครับ ครับ ถูกต้องครับของเอ่อเขาใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะครับคือยังไงของจำเป็นต่อความการบริโภค
ครับ
นะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยผมดูอย่างผลไม้เนี่ยจริงๆมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะในเชิงสินค้าเกษตร
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่เห็น
ไม่กินก็อยู่ได้ผมไม่กินผมก็อยู่ได้เอา
ใช่แต่ว่ามันมีทิศแนวที่แปลกเพราะว่าเอ้ยมันส่งออกเพิ่มขึ้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานเศรษฐกิจหลายๆประเทศมันมีการอั้นด้วยนะผมว่าอั้น
ฮะฮะ
อั้นกันไว้อย่างเงี้ยพอ
มันเป็นมันเป็นด้วยพฤติกรรมด้วยไหมฮะคุณวินิตเพราะว่าอย่างในต่างประเทศผมไปญี่ปุ่นเนี่ยกล้วยหอมลูกนึงเท่าไหร่อ่ะโอ้โหแพงมาก
ถูกครับ โอ้ใช่ฮะอย่างกล้วยหอมบ้านเราก็เป็นฮะสมัยก่อน
ใช่ไหมฮะ เขาเลยไม่กินกันไงพอมาบ้านเมืองไทยปุ๊บโอ้โหสั่งใหญ่เลยทีนี้อ๋อ
ฮะ แต่บ้านเราก็แพงแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ก่อนขายเป็นหวีเดี๋ยวนี้ขายเป็นเอ่อขายเป็นลูก
แพงแพงใช่มันก็ กลายเป็นลูก
ผมก็ไม่นึกไม่นึกว่าจะเห็นเหมือนกันนะฮะสมัยก่อนเด็กๆไม่เคยเห็นเออเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นแต่ก็
เริ่มเห็นแล้ว
อย่างหนึ่งก็ดีก็คือว่าถ้ามองในแง่ของการที่มันไม่เกิดฟู้ดเวสเนี่ยมันก็ดี
ครับ ครับ อืม
บางทีซื้อไปเป็นหวีเนี่ยกว่าจะหมดนะฮะ
โอ้นานเลยแหละอืมวิ่งแล้ววิ่งอีกนะวิ่งออกกำลังกายเนี่ยไปกินกัน
เออ ใช่ครับตอนนี้พกพกติดตัวไว้คนละลูกสองลูกเออเข้าท่านะผมว่ามันก็ปรับเปลี่ยนบริบทขึ้นไป
ครับ
ใช่ไหมครับ
ได้ครับครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวเปิดคันนี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะ
ครับครับ ได้ครับ ยินดีมากครับครับผมครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับคุณวินิตครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ คุณวินิตอธิสุขนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรท่านผู้ฟังครับนี่ถ้า ใครผ่านไปแถวท่ายางเนี่ยแล้วถ้าจะเห็นมีตลาดกลางอยู่ที่หนึ่งเขาทำ กล้วยหอมเนี่ยแหละครับกล้วยหอมที่กินบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเขาไม่ขายนะฮะ <laughs> เพราะว่าเขาทำส่งออกไปญี่ปุ่นอย่างเดียว เอ่อเป็นตลาดหลักของเขาเลยเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะดูให้ผิวมันสะอาดดูยังไงให้ กล้วยเนี่ยไปสุกที่ปลายทางและสามารถกินได้ที่นั่นราคามันจะแพงมากใช้คำนี้เลยนะครับเคยมีเพื่อนญี่ปุ่นมาประเทศไทยไปเห็นกล้วยหอมโดดคว้าเลยไม่ถึงสิบบาทอย่างเงี้ย นี่ฮะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผลไม้ไทยเราเพราะฉะนั้นก็อ่ะทิศทางน่าจะแข็งแกร่งต่อไปในปีนี้นะครับทั้งคู่ค้าทั้งอาเซียนด้วยเอาละครับนี่เป็นช่วงทำมาหากินนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับ